สำหรับโครงการเนี่ยตอนนี้ผมมีโครงการ ที่คิดอยากจะทำบอร์ดสำหรับเผยแผ่ ความรู้ที่มันมีอยู่ในหนังสือเนี่ยสู่ตามมัสยิดต่างๆนะฮะตามพื้นที่ต่างๆให้สำหรับน้องๆเนี่ยได้มีโอกาสได้ รับรู้ เรื่องราวในหนังสือเรื่องราวอิสลามเกี่ยวกับที่อยู่ในหนังสือเนี่ยให้เป็นรูปธรรมที่น่าสนใจ สำหรับพี่น้องที่อยากจะทำงาน ในศาสนาเนี่ยครับถึงแม้ว่ายังไม่มีโอกาสที่มาจะลงมือกระทำนะครับเพียงแต่ท่าน สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในด้านของ ทุนทรัพย์หรือปัจจัยต่างๆนะครับที่จะต้องใช้ในการเผยแผ่นะครับเพียง นิดหน่อยท่านละนิดท่านละหน่อยหรือว่าท่านให้การสนับสนุนในเรื่องของ อำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับอยากจะฝากถึง พี่น้องนะครับ เกี่ยวกับ ในสังคมเราฮะทุกวันนี้ในเรื่องของการใช้ชีวิต นะครับอยากให้อยู่ในหลักการของ อัลเลาะห์อยากให้อยู่ตามแนวทางของท่านศาสดามูฮัมหมัด นะครับเพราะว่าทุกวันนี้สิ่งที่เราเห็นกัน นะครับบ้านเรา เรื่องของสังคมเรื่องของศีลธรรม นะมันไม่มี สิ่งที่ จะมายึดเหนี่ยว ได้ดีไปกว่า หลักการของพระผู้เป็นเจ้าครับ